สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ะ
Ladies ทรี Gen นะคะ ในวันนี้นะคะ พวกเรา สาม คนเนี่ยจะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ชีวิต มุมมองการเลี้ยงลูก มุมมองการใช้ชีวิต ให้มีสมดุลให้และความสุขค่ะ
ค่ะ
ค่ะในบรรยากาศดีๆ สบายๆ อย่างนี้ ทุกวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะสำหรับใครที่เป็นสาว working woman นะคะ เราก็จะมาร่วมกันจัดสมดุลชีวิตด้วย
ค่ะ
รวมถึงใครที่เป็นคุณแม่มือใหม่ เราก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกๆ คนในโลก social network ของเราในปัจจุบันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่า Social เองเนี่ยหรือว่าการใช้อินเทอร์เน็ตเองเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะณปัจจุบันนี้เนี่ยคนนี่ใช้กันเยอะมากเลยนั่นก็คือ Facebook ค่ะ
อืม
เรามีประชากรถึง เจ็ดสิบ ล้านคนใช่ไหมคะ แต่ไม่น่าเชื่อคนใช้ Facebook ในประเทศไทยถึง สามสิบห้า ล้านคนค่ะ
ครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะ
อืม
ใช่ เราถือว่าเราเป็นคนใช้
อืม
Facebook เป็นประเทศที่มีการใช้ Facebook มากเป็นอันดับ เก้า ของโลก
โอ้โห
เยอะมาก
ทั้งทั้งที่ถามว่าประชากรของเราถ้าเทียบเท่ากับประเทศอื่นๆ ก็คือไม่ได้ไม่ได้เยอะนะแต่เราติดอันดับหนึ่งในสิบอะ
ใช่ ถูกต้อง
อืม
อะไรที่ทำให้คนไทยติด social media ขนาดนี้
อืม เพราะเราเป็นคนกระหายใคร่รู้เรื่องชาวบ้าน
อืม <laughs> ใช่ มันทำให้เราสามารถที่จะรู้จักใครสักคนหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องรู้จักมาก่อน
เออ
เออ แล้วเราก็ไปแอบดูเขาได้
อืม
ใช่
อย่างเงี้ยเนาะสนุกจะตาย
อืม
แต่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าข้อดีเนี่ยนะ ป้าในวัยเนี้ยก็เพิ่งเริ่มฝึกไม่นานเท่าไหร่ในการเล่น
ค่ะ
แต่พอเล่นแล้วติดเลย
<laughs> เหมือนแม่รู้เลยอ่ะ
<laughs>
อืม เป็นคนแก่ติดเน็ต แล้วข้อดีเนี่ยมีมากมายนะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีเอ่อข้อไม่ดีที่เราจะต้องพึงระวัง ข้อดีคือโลกมันแคบลง
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อใครก็ง่ายขึ้น
หาเพื่อนเจอ
ใช่ เพื่อนป้าแต่สมัยอนุบาลมาเจอกันแบบเนี้ย
ฮะ
เออ
แล้วป้ายังจำเขาได้เหรอคะ
ป้าก็จำไม่ได้เขาจำป้าได้
อ๋อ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 
ป้าสวยอยู่ตัวเข้าใจ
โอเค
ป้าถึงเราต้องขอบคุณพวกหนูๆนะที่ให้ป้าเป็นเพื่อน ไม่งั้นมันตกยุคนะเอาจริงๆอืม
ทำไมถึงคิดว่าคนไทยถึงติดโซเชียลมีเดียขนาดนี้
อืม
น่า
รู้ว่ามีเหตุผลหนึ่ง
อะไร
อืม
เพราะว่าใน social media อย่างใน Facebook ใช่ไหมคะ หรือใน Instagram เนี่ย ส่วนมากเวลาเราลงรูปไปหรือลงคอมเมนต์อะไรไป เขาก็จะมีให้กดไลค์ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่เป็นแง่บวก
อืม
คนได้รับไลค์ก็จะรู้สึกแบบดี
อืม
เวลามีคนมา follow เราก็รู้สึกดี รู้สึกแบบว่ามีแต่คนชื่นชอบเราติดตามเรา
แต่จริงๆ อันเนี้ยเหมือนเป็นดาบสองคมนะป้าจี๊คือ่การกดไลค์เนี่ยมันทำให้เราซึมเศร้าได้นะคะ
อืม ใช
เพราะว่าอย่างสมมติเด็กวัยรุ่นเนี่ยคือเขาเป็นวัยที่ต้องการเรียกร้องความสนใจแล้วเขาเขาอยากจะมีพื้นที่เป็นของตัวเองนะ
เออ
อืม
พอเขาก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่เขาจะได้มีพื้นที่ในการที่กดไลค์โดยที่อาจจะทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการอย่างเงี้ยอย่างบางคนแบบเลือกที่จะโชว์นิดโชว์หน่อยเพื่อแบบอุ๊ย
อื
อืมปลุกสร้างกระแส
ให้คนเข้ามาดูเยอะๆ
ม
หน่อย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเป็นภัยเหมือนกัน
อืมอืม เออเรื่องอีกอันหนึ่งเนี่ยนะป้าคิดว่าทั้งใน Facebook ทั้งใน ไอ จี หรือว่า ไลน์ เนี่ย
ค่ะ
มันเชื่อได้บางส่วนเนาะ
ใช่
บางทีเราคิดว่าอุ้ยคนนี้อย่างนี้เหรอโอ้ยดูดีจังเลย
ค่ะ
ผ่านแอปมาแปดสิบสองครั้ง <laughs> นึกออกป่ะ
เรื่องสวยใช่ไหม
เออเรื่องสวยเรื่องหน้า
จริง
<laughs> กว่าจะลงกว่าจะลงทีนึงไง
ตึงเรื่องโอ้โหกว่าจะลงได้ สว่างแล้วสว่างอีกหน้าเนียนแล้วเนียนอีกปานประหนึ่งไม่มีขุมขน
อืม แอปแอปบ้านเบี้ยวไง
เหรอ
อืมใช่
คือเอวคอดแต่ว่าประตูข้างหลังเรา
เออ
เบี้ยว
เออเบี้ยวไปด้วย
อ่ะเบี้ยวไปแล้ว ป้าจี้เวลาจะโพสต์แต่ละครั้งนี่
อืม
นานไหมคิดนานไหมคะว่าเอ๊ะจะเลือกรูปไหนดีจะโพสต์ข้อความอะไรดี
เลือกสิ
อันดับแรกคือเลือกอะไรก่อนคะ
เลือกสิ อันดับแรกก็คือสมมุติว่าเหตุการณ์กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นวันนี้แล้วมันเป็นสิ่งซึ่งมีประโยชน์ควรที่จะบอก
ค่ะ
เออก็เหตุการณ์แล้วที่สองลูกก็จะเลือกอย่าไปทำลายสายตาท่านผู้ชมหรอปะบางคนหน้าสดหน้าหดหู่เย็นเชียจะไม่เห็นป้าแบบนั้นถึงแม้ว่าป้าจะไม่ผ่านแอปก็ตามแต่ต้องดูให้แบบว่าเออมันดูดีหน่อยแล้วก็เออสดชื่นรื่นเริงใจไม่ใช่เปิดมาปุ๊บโอ้โหหายนะมาเยือนทางสายตา
ใจ
อืมอืม
<laughs>
หดหู
อืม
่
นะคะเออแล้วฮารุระวังเรื่องอะไรเวลาจะโพสต์
ใช่
ก็หลายหลายอย่างนะต้องดูด้วย
อืม
อืม
ว่ามันเหมาะสมไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิด
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องคุยกันช่วงหน้า
ได้เลยด้วยความที่เราเป็นแม่ยุคดิจิตอลยุคใหม่
อืม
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 เรา
อืม
อืม
เราแบบคุกคีกับโลก social เพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับโซเชียลด้วย
เออหรือว่าการลงเรื่องราวของลูกเนี่ย
อืม
ก็ต้องคิดด้วยเพราะว่าลงไปแล้วลบไม่ได้นะ
มีทั้งบวกมีทั้งอันตราย
จริง
อืม
มันอยู่ไปตลอดเลย
หรือไม่ก็สามารถที่จะลบได้แต่รู้ได้ยังไงคน capture เอาไปส่งต่อ
ใช่
ใช่
ก่อนที่เราลบ
หรือเปล่าอ้าวเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าแต่ตอนนี้
ใช่
Tips and Trick ค่ะ